แห่งความบันเทิงต่อจากนี้ไป ขอจูงมือสูงเกียรติของท่านผู้ชมที่เคารพผู้มีเกียรติทุกท่าน พบและสัมผัสกับผู้นำทีมงานพระเอกนักบุญจากจังหวัดสิงห์บุรีพระเอกนักกลอนพรเทพ พรทวีขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับเป็นกำลังใจกันก่อนนะฮะ และวันนี้พระเอกนักบุญจากสิงห์บุรีครับ บุคคลดีเด่นของจังหวัดสิงห์บุรี นายสมบูรณ์แย้มศรี หรือพรเทพพรทวีมีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่อง ชมการแสดงกันต่อนะฮะ สลับร่างสร้างความรัก
ฝากกันไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ครับผมกับพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกขวัญใจ แฟนๆชาวสิงห์บุรีครับผม พระเอกนครพรเทพพรทวี เล่นไกลบ้านทำไมลำนานจังเลยวะ
ลูกขอกราบก ล่าวเกริ่น ก่อนจะดำเนิน น้อมนำ กราบหลวงพ่อจีน หลวงพ่อทองคำ กราบหลวงพ่อบุญธรรม ในสถาน หลวงพ่อทั้งสามศักดิ์สิทธิ์ ประทับสถิต อยู่เป็นทุน สมบัติเก่าแก่ วัดท่าพิกุล แจกจ่ายใบบุญทั่วบ้าน ชาวตลาดท่าคาม โพสังโฆ ต่างน้อมมโน เกื้อหนุน รวบรวมน้ำใจ ร่วมเจือจุล ทุกท่านร่วมทุน ในสถาน กราบคณะกรรมการ พรเทพก้มกราบ ท่านร่วมทรัพย์สืบสาว คณะกรรมการ ผมขอกราบท่านร่วมทรัพย์สืบสาว โปร่งใส ร่วมน้ำจิต อุทิศแรงใจ ทุกปีมีให้ หักหรือหัน กราบท่านอนันต์ ชาญรงค์ เท่าแก่ที่อยู่ยง ทุกยุค กราบท่านมารุต ผาสุก ร่ำรวย ทุกยุค ยืนยัน
ขอบคุณเกียรตินะครับ
เท่าแก่มาหรือเปล่าวะเนี่ยยังเป็นหนี้เขาอยู่เลยยังไม่ได้ให้เขาเนี่ย
ขอบคุณ ขอบคุณท่าน
เท่าแก่อย่าทวงนะ หนูไม่ลืมแน่ ค่าน้ำมันเซ็นเขาไว้2 รอบแล้ว
ไปเซ็นใครไว้เล่า
เซ็นเท่าแก่สิ
ก็มึงไม่บอกเท่าแก่แล้วว่าหลานพรเทพ
รู้เขารู้แล้วล่ะอย่าทวงนะเท่าแก่
กราบผู้ใหญ่วิเชียรโชติพนัสนา สันทัตถาวัด ร่วมไว้ ท่านผู้ใหญ่วิเชียรโชติพนัสนา ท่านสถา ที่วัดนาร่วมไว้ ผู้ใหญ่ใจดี เห็นได้ สูงส่งโปร่งใส คมสัน ท่านนายกวิโรจน์บุญสยุมภู ท่านเป็นนักสู้ นักสร้าง ท่านกราบคุณพี่สมส่วนชิมพานัง ความมีท่านดัง รอบด้าน ท่านสมเกียรตินะเจติภัทรนาถ ท่านผู้ฉลาด ขายอะไร ร่ำรวยเหลือเญ ก้าวไกล บ้านท่านอยู่ในตลาดนั้น อาจารย์กิษพล เจติภัทรนาถ ท่านเก่งทางศาสตร์ กล่าวสอน ท่านเป็นคุณครู ไม่สั่นคลอน เก่งทางสุนทร ครูท่าน คุณสมเกียรตินะ พิยวัฒน์นะ มีความสามารถ เก่งมาก กราบคุณกิตติพงษ์ แต่ไพบูลย์ศักดิ์ คนนี้ดีมากมุ่งมั่นนะ คุณหมอสมบัตินะ ชัยบุรินทร์นะ ท่านอยู่ในถิ่นนะ ผู้ศรัทธา กราบขอบพระคุณคุณพี่ดวงตา ชิมพานัง นอนนาน พรเทพวิงวอนขอพรจากคุณพระ นั่นจงมาปกป้อง คุ้มภัย คณะกรรมการทุกท่าน ทั้งหญิงและชาย ให้มีแต่ความสิวิไล สำราญ จะทำสิ่งไหน สมใจปรารถนา ให้มีคุณค่า สุขี ขอให้ทุกท่าน เป็นมหาเศรษฐี เงินทองมากมี เกินประมาณ รวยด้วยอายุ วันนะ สุขภาละ สุขล้นนะ พรเทพกราบขอบพระคุณ ท่านทุกคน เจริญด้วยบุญกุศล มหาศาล ขอให้ท่านทุกๆคน นั้นจงสุขี ด้วยพรพระทั้งสี่ประการ
สาธุ
ท่านประธาน ท่านประธาน ท่านก็แปลมา ท่านผู้ใหญ่มีเกียรติเข้ามา ท่าน นายกพจน์บุญศรีขอบคุณคุณพิศวรรณพิตาชิมพานังนะครับขอบคุณนะครับท่านสมเกียรติและคุณกิติพล
ขอบพระคุณทุกท่านเลย
นะครับ
เอาเก็บก่อนไหม
ปีเดือนเห็นไหมล่ะ
ครับผม
ไม่เคยเลยนะ
ไม่เคยตกครับ
ไม่เคยตกเลยเป็นไงบ้าง
ครับผม พรเทพออกมาตกเลยครับ
พรเทพมาเล่นที่บ้านเรา
ฝนตกเลย
ครับผม
ครับ
ไม่เป็นไรเขาเรียกว่าน้ำพระพุทธมนต์ครับผมเป็นน้ำ
ไม่เป็นไร ใช่มันเป็นพายุ มันเข้ามานะครับเพราะว่าวันนี้ 12 13นี่จะมีลูกเห็บด้วย
ครับผม
นะครับแล้วก็มันเป็นไปตาม
ฤดูกาล
ฤดูกาลของเขาเพราะฉะนั้นก็ไม่เกี่ยวกับพวกเราหรอกจะตกวันไหนก็ตกนะขอบพระคุณนะครับกราบ
ใช่ ครับผม ใช่
ขอบพระคุณคณะกรรมการที่เมตตากับพวกเราเหลือเกินนะครับลูกหลาน
ดีใจจังดีใจจัง
ดี
ชาวสิงห์บุรีตรงนี้นะครับคือ
ครับ
ต้นตระกูลของแย้มศรีลิเก
ถูกต้องเลยครับ
นะครับคุณปู่ทองคำคุณพี่หอมละออนะครับสืบทอดกันมาหลายคณะนะครับหลายช่องคนแล้ว
ครับผม จนมาถึง
ขอบคุณนะครับ
คณะพระเอกนกรพรเทพพรวีขอบพระคุณทางคณะเจ้าภาพนะครับผมที่
ครับ ครับ
ยังไว้เนื้อเชื่อใจให้กับ
อ๋อที่เนี่ยเหรอ
ครับผม
ใช่
เกตระกูลแย้ม
ย้ำสีทั้งนั้นเลยรอย้ำสี
ใช่
เออ
อย่างนี้นั่นเมื่อคืนไปลูกเอ็มเอ็มย้ำสีมามีถาวรย้ำสีสมบูรณ์ย้ำสีนี่
ครับผม
โอ้
เห็นไหมล่ะ
ลูกแหวว
พร
นพพลย้ำสีลูกแหววย้ำสีสิริปันย้ำสี
โอ้เนาะ
ครับ
มันได้ สมบูรณ์แย้มหมี
เฮ้ยแย้มสี
ถาวรแย้มหมี
แย้มสี
เอ๊ะคุณไม่มีฟันตะล่อมคุณจะเอาอะไรกู
อ๋อ
แล้วเยอะเยอะด้วยแย้มหมีเยอะ
ย้ำเยอะสิ
ไปรับรางวัลก่อนครับผม
ขออนุญาตด้วยนะครับ
ขอบพระคุณมากเลยนะครับผมสำหรับน้ำใจที่มีมอบให้กับผู้นำทีมงานนะครับผม
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคุณน้าเล็กอีกครั้งหนึ่งนะครับผมพ่อไปรับรางวัลเร็ว
คุณแม่ที่
เดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัดละพ่อเร็วมา
คุณน้องสาวนะครับ
อยู่กับพรเทพกับไว้นี่
ขอบคุณแม่ชาวจังหวัดโรงงานชลบุรีขอบคุณคุณน้าชาวลาดพร้าว101นะครับขอบคุณคุณแม่นะครับชาวสุพรรณบุรีครับ
ขอบพระคุณมากเลยครับผม ขอบพระคุณครับ เยี่ยมเลยครับผม ครับผม
ขอกราบขอบคุณแม่น้องชาวเมืองทองธานี กราบขอบคุณนะครับพี่สาว
แม่คนนี้นี่เขาต้องรวยแน่เลยเนี่ย
ขอบคุณพี่น้องชาวสองพระวุฒิ
ไป
มาเช่าที่วัดนอนได้เนี่ยต้องมีเงินแน่เลยเนี่ย
ขอบคุณพี่น้องชาวสัพยา
ขอบพระคุณครับผม
มึงอย่าไป
จากชัยนาท
กระตกกระตากเดี๋ยวตื่น
รับรางวัลครับผม
ครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบพระคุณมากครับผม
คุณแม่สำราญพ่อพี่น้องที่รักชาว
เดี๋
สำโรงบุรีครับ
ยวไอ้บอล
อะไรนะพ่อ
อีตอนตื่นนะด่าลิเกชิบหาย
ด่าทำไมเล่า
ก็หลับตาลิเกเล่นหลับพอลิเกเลิกตื่น
ตื่น
เกนะเฮียอะไรว่าออกแขกแล้วเลิกเลย
เขาหลับอยู่
ในวาระนี้พลเทพทวีขอวิงวอนบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกทั้งหลายมาเลยมีหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์จงปกปักรักษาคุ้มครองคณะกรรมการ
ขอบคุณมากครับ
และบรรดาท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านชาวไทยพุทธไทยคริสต์ไทยมุสลิมพี่น้องชาวไทยทุกเชื้อชาติศาสนาขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยด้วยอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการเถิดครับสาธุ
ใครตบมือถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคน
ตบกันเซ็ตวัดท่าพิกุลเลยอ่ะ
แต่สิทำได้จะร้อนเงินเหมือนกูนี่แหละ
ใครเขาก็อยากถูก
ใครก็อยากถูก
ใครครับผมพ่อยนต์รับรางวัลครับผมนี่
นี่
ไปรับรางวัลด้วยขอบคุณหลานสาวนะครับ
ครับผมขอบพระคุณ ขอบพระคุณ
เอาพวงรางวัลมาให้ลุงยนต์นะครับ
ครับผม
ใจลูก
เขาบอกว่าอะไรนะพ่อ
ชอบพอตั้งแต่เด็กๆ
โอ้ครับผมดูไว้นะครับผม
โอ้ กูก็อยู่นานเนาะ
นี่
ขอบพระคุณมาก
ฉันเองนี่นะ
เป็นไง
บุญนำเนี่ยนะ
บุญนำ
คุณรอพี่เมื่อไหร่จะมาพี่หายไปทีก็นานสองคนเลย
กูเป็นทหารนะ
แล้วนำได้อยู่วัดคนเดียวนำก็ป่าเปียวนำก็ว้าเหว แล้วนำก็เพิ่งโตขึ้นมา อายุย่าง20แล้วไม่มียังไม่รู้นิติภาวะเลยถ้าไม่มีพวกพี่อยู่ผมจะทำยังไงเล่า
เดี๋ยวพูดใหม่ดิไม่เลยนะ
รุ่นมึงไม่ยังไม่รู้นิติภาวะเลย ไอ้เทพรุ่นมึงเนี่ยมลพิษเลย
พี่ก็รู้ว่าฉันรักกับวาสนา
ก็เป็นไงบ้างล่ะตอนนี้เป็นไง
ก็พี่มาอยู่แล้วจะกล้าไปหาหรือไงเล่า
ทำไมอ่ะ
พอโทรแล้ววันนี้เมื่อวานนี้ที่นัดกับวาสนาไว้อะ
เยนหนอดระวังเยนหนอดนี่เยนหนอดแกปากร้ายนะ
นัดไปที่สวนลำไยโอ้โหไม่หลอดตามไป
เหรอ
ดงลำไยแตกเลย
แล้ววันนี้
วันนี้นัดใหม่แล้วไม่เอาแล้ว
ทำไมอ่ะ
นัดที่ป่ากล้วยไม่หนอดหาไม่เจอเด็ดขาดเลย
โอ้โหมึงรีบไปไวๆเลย
ทำไมล่ะ
ถ้าไปทำนัดได้ปากกล้วยตายเลย
ใช่ ทำไม
เดี๋ยวพวกวาสนาพี่น้องวาสนายัดหานอกล้วยหมดหรอก
รีบไปเถอะถ้าหากแม่หนอดรู้เลยก็เจออีกเหมือนกัน
ไม่เจอแน่ยีหน่อยไม่เจอแน่นะ
ใช่แน่นอน
โอเคไป
เพราะความรักนะ ปักดวงใจ เราจะนำมาต้มขาไก่ ไปฝากเธอ
ของกรรมการก็ต้มมาให้กิน
อร่อยจริงๆเลยจะต้องนำไปฝากวาสนา ชีวิตชาวรุ่นวุ่นรัก ง่ายนักหนา
วัยรุ่นบุญรัก
โอ วาสนาคนดี ง่ายของพี่เอ๋ย พี่ไม่เคยรักใคร เท่ากับน้อง เร็วรีบไปเข้า
ไปรีบไปพ่อ
เดี๋ยวไม่ทันเวลาครับพอดี
ไอ้บอล
อะไรกัน
ไม่ต้องรีบแล้ว
ทำไมอ่ะ
เขาลำอีกแล้วจะเห็นไหมนะ
ตามอีกแล้ว
บ่าย 5 โมงเย็นจะถึงวาสนาไหมเนี่ย
ถึงสิ พรเทพเขายังคงอนุรักษ์ไว้พ่อ
อนุรักษ์ไว้
ซึ่งความ
ศิลปะแบบโบรา
ใช่
อะไรนุ่งผ้าตั้งท่าเชิด
ครับผม
นะ
เป็นลิเกคนเดียวในประเทศไทยที่ยังคงอนุรักษ์ของเก่าๆสมัยโบราณโบราณไว้
อนุรักษ์ทั้งของเก่า
ครับผม
ลิเกก็อนุรักษ์เก่าๆกันมาเยอะ
เฮ้ยไม่หรอก
ขอบพระคุณนะครับทุกแรงเชียร์แรงใจพวงมาลัยทุกพวงที่มอบให้กับผู้นำทีมงาน
ที่ไหน เขาไม่เอามาหาพรเทพเถอะรับหมด
ความรักของบุญนำเด็ก